สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเซลล์ปาล์มนะครับผมวันนี้ผมจะพามารีวิวเจ้ารถยนต์ TOYOTA VELOZ นะครับผมสำหรับเจ้ารถยนต์คันนี้เนี่ย Veloz คันนี้จะเป็นตัวท็อปสุดนะครับซึ่งก็คือรุ่นพรีเมียมราคาของเขาจะอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่สเปครถกันเลยครับสำหรับเครื่องยนต์ของเจ้าตัว Veloz เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาดเครื่องอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีอ่ะแล้วก็ตัวไฟหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Multi Reflector นะครับผมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้แล้วก็ตัวกระจังหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำออกแบบดีไซน์เรียบหรูดูสปอร์ตนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านข้างกันเลยนะครับสำหรับเจ้ารถยนต์ Veloz เนี่ยล้อเขาจะอยู่ที่สิบเจ็ด นิ้วนะครับผมซึ่งจะเป็นล้ออลลอยปัดเงา two-tone นะครับขนาดยางอยู่ที่ สองศูนย์ห้าทับหนึ่งห้าศูนย์ อาร์ สิบเจ็ด นะครับผมอ่าต่อมาจะเป็นที่ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างของเขาเนี่ยจะเป็นสีตามตัวรถมาพร้อมกับกล้องมองรอบคันนี่ซึ่งจะซ่อนอยู่ตรงนี้ครับผมแล้วก็จะมีไฟเขาเรียกว่าไฟ Welcome Home นะครับอยู่ตรงนี้ซึ่งการทำงานของไฟ Welcome Home เนี่ยก็คือรถแม้ว่ารถเราจะดับอยู่หรือไม่ได้สตาร์ทก็ตามนะครับเราเดินเข้ามาใกล้ๆรถเนี่ยรถอะตัวไฟตรงนี้เขาจะสว่างขึ้นมาเพื่อให้เราอะได้มองดูพื้นที่โดยรอบนะครับว่ามีสัตว์มีพิษไหมหรือว่ามีแมลงมีพิษไหมนะครับผมเพื่อเป็นการ save ตัวเองด้วยในขับรถตอนต่างจังหวัดตอนกลางคืนนะครับผม ครับผมสำหรับด้านหลังของเจ้า Veloz เนี่ยเนี่ยจะมีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของที่ปัดน้ำฝนทางด้านหลังแล้วก็ไฟไฟท้ายของเขาเนี่ยจะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับผมซึ่งจะตีเส้นยาวมาอย่างนี้เพื่อความสวยงามเลยนะครับผมในตอนกลางคืนอ่าแล้วก็จะมีในส่วนของอ่ากล้องมองรอบคัน ซึ่งกล้องตัวนี้จะเป็นกล้องมองด้านหลังนะครับซ่อนอยู่ตรงนี้แล้วก็มาพร้อมกับสัญญาณการระยะถอย สองจุดสี่ตามตัวรถนี่เลยครับผม อ่าเดี๋ยวเราผมลองเปิดท้ายให้ดูนะครับ อันนี้คือพื้นที่ท้ายไว้เก็บของนะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นเบาะสำหรับแถวที่สาม แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องการเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของมากขึ้นเนี่ยเราสามารถพับเบาะได้นะครับผมโดยการดึงเชือกตรงนี้ขึ้นมา แล้วเราก็ดันเบาะเข้าไปปุ๊บแล้วก็มาดึงเชือกข้างนี้ตรงนี้ขึ้นมาแล้วเราก็พับเข้าไป ครับผมจะทำให้มีพื้นที่เก็บของได้มากยิ่งขึ้นครับผม ครับเดี๋ยวต่อมาเนี่ยผมจะพาเขาไปดูภายในของเจ้ารถยนต์ Veloz Premium คันนี้กันนะครับผม คราวนี้เราอยู่กันภายในของเจ้า TOYOTA VELOZ Premium คันนี้กันแล้วนะครับอ่ะเราจะเริ่มกันเลยที่พวงมาลัยของเขาเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction แบ่งการใช้งานชัดเจนทางด้านซ้ายใช้ควบคุมจอวิทยุและจอหน้าจอ ที เอฟ ที นะครับผมสามารถออกคำสั่งเสียงได้เพิ่มลดเสียงได้ทางช่องทางนี้หรือว่าจะทำเป็นกล้องมองรอบคันก็ได้ครับผมส่วนปุ่มตรงนี้จะใช้เป็นปุ่มรับสายและวางสายโทรศัพท์แล้วก็ปรับเปลี่ยนการขี่เป็น Drive Mode หรือ Eco Mode นะครับผมอ่ะต่อมาตัวที่หน้าจอ ที เอฟ ที นะครับมาตรวัดตรงนี้จะเป็นหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วครับผมอ่าต่อมาจะเป็นในส่วนของจอวิทยุจอวิทยุจะเป็นสัมผัสสามารถเชื่อมต่อ Android หรือว่า Apple CarPlay ได้ครับผมผ่านการเสียบสายหรือออโต้นะครับอ่าขนาดจะอยู่ที่ เก้า นิ้วครับผมวิธีการเชื่อมต่อถ้าเกิดเป็นแบบเสียบสาย นี่ จะมีอยู่ช่องทางตรงนี้สามารถเปิดขึ้นมาแล้วก็เสียบสายไว้ ยู เอส บี เพื่อเชื่อมต่อได้เลย หรือว่าใช้ชาร์จแบตก็ได้ครับผมอ่า แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าเอ้ยเสียบสายมันอาจจะแบบ ระเกะระกานิดหน่อย แล้วถ้าเกิดโทรศัพท์ของลูกค้าเนี่ยมี wireless charger สามารถวางโทรศัพท์อะ charger ชาร์จได้ตรงนี้เลยครับ นี่ วางลงไปปุ๊บก็ทำการชาร์จแบตโทรศัพท์ได้เลย อ่าแล้วก็ตัวระบบเกียร์ของเขาเนี่ยจะเป็นเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็จะมีเป็นเบรกอ่าเบรกโฮออโต้ด้วยนะครับผม ต่อมาไปดูทางด้านหลังกันเลย อ่ะตอนนี้อยู่ในแถวที่สองทางด้านหลังของเจ้าตัว โตโยต้า Veloz นะครับผมอ่ะตรงในโซนของพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่วางแก้วน้ำสำหรับคนที่นั่งด้านหลัง แล้วก็จะมีช่องที่ให้ใส่เอกสารหรือว่าไว้วางโทรศัพท์ทางช่องนี้ได้เลยนี่ไม่ได้มีแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะ ฝั่งคนขับก็มีเหมือนกันครับผม แล้วก็สำหรับลูกค้าเนี่ยแบบที่แบบว่ามีการใช้งานโทรศัพท์แล้วแบตมือถือจะหมดเนี่ยสามารถใช้ช่อง ยู เอส บี ตรงนี้เพื่อชาร์จแบตโทรศัพท์ได้เลยกำลังไฟจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง โวลต์นะครับผมอ่าถือว่าเป็นการชาร์จไฟที่เร็วอยู่พอสมควร แล้วก็สามารถวางขวดน้ำดื่มได้ทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งประตูทางนั้นได้เหมือนกันนะครับผม อ่าแล้วก็เนี่ยในส่วนของทางด้านหลังข้างบนตรงนี้เนี่ยจะมีเป็นแอร์ เนี่ยสามารถเปิดปิดหรือว่าเร่งพัดลมแอร์ได้เลยครับผมนี่สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้เหมือนกันอ่า สามารถปรับได้เลยอ่ะแล้วก็สำหรับเจ้า Toyota Veloz เนี่ยเขาจะมีคอนเซปต์ก็คือ Veloz ใช้ชีวิตได้สบาย ก็คือประมาณว่าสามารถพับพับเบาะเนี่ยได้ประมาณ เจ็ด รูปแบบเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะสาธิตการพับเบาะหนึ่งรูปแบบให้ดูนะครับ อ่ะครับผมอันนี้ผมจะสาธิตวิธีการพับเบาะที่สามารถทำให้คนที่นั่งข้างหลังเนี่ยสามารถอ่านหนังสือหรือว่านอนเล่น iPad ได้สบายๆนะครับผมขั้นตอนแรกเลยก็คือการดึงตรงนี้แล้วก็ดันเบาะขึ้นมาข้างหน้าให้สุดเลยนะครับอ่าแล้วก็จะเป็นการถอด หมอนรองคอตรงนี้ออกนะครับผมปึ๊บอ่า ฟึบถอดออกเรียบร้อยแล้ว ต่อมาจะเป็นการพับเบาะเพื่อให้เราเอนไปทางด้านหลังเพื่อที่จะได้มีพื้นที่ในการเหยียดขาได้มากที่สุดนะครับผมโดยการมาดึงที่ตรงนี้ นะครับแล้วก็ดันไปด้านหลังอย่างนี้เลย นี่ปุ๊บนะแล้วก็ เราสามารถขึ้นนั่งได้เลย ปุ๊บ นี่ นี่สบายๆเหยียดขา เนี่ยอ่านหนังสือหรือ option เพิ่มเติมอาจจะมีหนังสือเก็บไว้อ่านหรือว่านั่งอ่าน iPad นั่งเรียนหนังสือได้เลยสำหรับเด็กๆที่เรียนมหาลัยอยู่นะครับผมอ่า เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้า Toyota Veloz Premium คันนี้อ่าแล้วก็ผมมีข้อเสนอสุดพิเศษมาให้ท่านเลือก สอง แบบนะครับ แบบแรกดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่ถึงห้า ปี แบบที่ สอง คือฟรีดาวน์ใช้เงินลดเพียง ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบหก บาทครับผมอ่าเมื่อเข้าเงื่อนไขพนักงานบริษัท หรือว่าครอบครองรถยนต์ถึง สอง ปีนะครับผมเนี่ยท่านสามารถครอบครองรถยนต์ได้ง่ายๆเลย ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนเนี่ยสนใจติดต่อสอบถามผมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ เก้า แปด หก หก สาม สอง หรือ add ไลน์ทางเบอร์โทรได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดว่าต้องการติดต่อทางช่องทางเพจ Facebook ผมมีเพจอยู่นะครับ ชื่อ โตโยต้า สุวรรณภูมิ by ปาล์มสำหรับวันนี้ขอตัวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ